สวัสดีครับ วันนี้บ่าวเอ็ม DIY จะมารีวิวเจ้า SUOER Solar Charger Controller นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ PWM ขนาด 30 แอมป์ อันนี้คือกล่องแพ็กเกจเขานะครับ มาดูอุปกรณ์ด้านในกล่องครับ ก็ใส่ซอง กันกระแทกนะครับ ก็จะมี คู่มือมาให้นะครับ แล้วก็ ใบรับประกัน SUOER Product Quality Warranty Card นะครับ แล้วก็มีคู่มือ การตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็สามารถ ถ่ายรูปนะครับ เอาไปสแกนใน LINE หรือเป็น Google แปลภาษาได้ใน หมวดการตั้งค่าต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดู เบื้องต้น เจ้าตัวนี้กันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 30 แอมป์นะครับ ซิงค์ระบายความร้อนด้านหลังเป็นเหล็กขนาดใหญ่นะครับ ระบุ รุ่นโมเดลไว้ที่ด้านข้าง เป็นโมเดล ST-S1230 นะครับ Solar Charge Controller 12 โวลต์หรือ 24 โวลต์อัตโนมัติ รองรับกระแสสูงสุดไม่เกิน 30 แอมป์นะครับ ตัวนี้สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ 4 ชนิดนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่ lead acid หรือว่าแบตเตอรี่ตะกั่วกรด ในโหมด B01 นะครับ เป็นแบตตะกั่วกรดก็ได้ เป็นแบตเจลก็ได้ จะใช้ในโหมด B01 นะครับ ส่วน B02 จะเป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับ เป็น ลิเธียมไอออนชนิด NMC นะครับ ที่เป็นแรงดัน 3.7 โวลต์ต่อเซลล์นะครับ และโหมดที่ 3 เป็น B03 นะครับ ตัวนี้จะเป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ลิเธียมไอรอนฟอสเฟต ตัวนี้เป็นแบบ 3.2 โวลต์นะครับ จะอนุกรม 4 เซลล์ได้ 12 โวลต์ และอนุกรม 8 เซลล์ได้ระบบ 24 โวลต์นะครับ มาดู terminal ครับเพื่อนๆ ผมชอบตัวนี้มากเลยนะครับ ข้างหน้านะครับ ข้างหน้า terminal ก็จะระบุไว้ชัดเจนเลยนะครับ ด้านซ้ายสุดเป็นแผงโซลาร์เซลล์ ตรงกลางเป็นแบตเตอรี่ และ ด้านขวาเป็นช่องจ่ายโหลดนะครับ ตัวนี้แนะนำใช้จ่ายโหลดแค่ สำหรับหลอดไฟหรือ อุปกรณ์ที่โหลดกระแส ไม่เยอะนะครับ เพราะว่า ถ้าโหลดกระแสเยอะแนะนำให้ต่อผ่านขั้วแบตเลย ถ้าโหลดผ่านช่องนี้อาจจะเกิดความเสียหายกับ เจ้าตัว control chart ได้นะครับ Terminal เป็นแบบขนาดใหญ่นะครับเพื่อนๆผมชอบตัวนี้มากนะครับเป็น นี่นะครับ เป็นน็อตใหญ่เลยนะครับ ใช้เป็นจุดเชื่อมต่อสายเข้าหางปลาแบบ แฉกก็ได้นะครับหรือว่าเป็นแบบกลมเลยผมชอบเป็นแบบกลมเพราะว่ามันใช้น็อตสกรูล็อกไว้ไม่หลุดแน่นอนนะครับ นี่ครับ SUOER Control Charger นะครับสำหรับระบบโซลาร์เซลล์เป็นแบบ PWM เดี๋ยวผมจะให้ดูที่ผมต่อใช้งานแล้วกับชุด Power Box นะครับมาดูหน้าตากันเป็นยังไงครับ นี่นะครับเพื่อนๆผมต่อใช้งานกับชุด Power Box ของผมนะครับ ใช้ชาร์จแบตเตอรี่นี่ครับ ด้านในก็เป็นแบตลิเธียม ฟอสเฟตนะครับที่ผมประกอบชุดไป แบต 40135 ตัวนี้เป็นขนาด 20 แอมป์นะครับผมต่อใช้งาน แล้วก็ต่อไฟ Input เป็นผ่าน Power Supply 24 โวลต์นะครับเข้ามาที่ Control Chart นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กด 1 ครั้งที่ปุ่มตั้งค่านะครับ ระบบจะแสดงอุณหภูมิ กดครั้งที่ 2 จะแสดงว่าแผงโซลาร์เซลล์จ่ายเข้ามาที่แบตเตอรี่กี่แอมป์ ครั้งที่ 3 จ่ายไปที่ช่องโหลดกี่แอมป์ ครั้งที่ 4 เป็นการตั้งค่าแรงดันชาร์จนะครับว่าจะชาร์จกี่แอมป์กี่โวลต์เรากดแช่นะครับ สามารถ ปรับเพิ่ม หรือว่าลดได้ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็กดปุ่มตั้งค่าแช่ไว้ระบบก็จะล็อกค่าครับ ตัวนี้สัญลักษณ์รูปแบตชี้ไปหาหลอดไฟคือเป็นการตั้งค่าว่า เราต้องการให้แบตเตอรี่ จ่ายช่องจ่ายโหลดที่แบตเตอรี่แรงดันเราถึง กี่โวลต์แล้วในกรณีที่เราตั้งค่าต่ำตัดไว้แล้ว ระบบทำการตัดกระแสนะครับตัดไฟนะครับผมตั้งไว้ที่ 12.8 โวลต์นะครับ ให้ control charge กลับมาจ่ายโหลดอีกทีนึงนะครับสัญลักษณ์แบตเตอรี่เต็มแล้วชี้มาที่หลอดไฟนะครับคือ แบตถึงกี่โวลต์ให้กลับมาจ่าย กด เพื่อตั้งค่ากดอีกครั้งหนึ่ง สัญลักษณ์แบบนี้คือแบตหมดนะครับ แบตไม่มีขีดแล้วก็มีหลอดไฟคือแรงดันต่ำตัดหรือว่าแรงดันแบตถึงกี่โวลต์เราจะให้ control charge หยุดจ่ายไฟมาที่ช่องโหลดช่องนี้ผมก็ตั้งไว้ที่ 12.2 โวลต์นะครับสำหรับแบตลิเธียม ฟอสเฟตนะครับ กดแช่เพื่อล็อกค่า เมนูนี้เลข 24H แบตเตอรี่เต็มแล้วก็ขีดมาที่ช่อง หลอดไฟแบบนี้หมายถึง เราต้องการให้ช่องโหลดของเราจ่ายไฟ มาที่ช่องนี้หลังจาก แบตเตอรี่ ของเราเต็มนะครับที่เราสั่งให้จ่ายมาที่เมนู 12.8 เมื่อสักครู่นี้จะให้จ่ายมาเป็นเวลากี่ชั่วโมงถ้า 24 หมายถึง จ่ายตลอดเลยถ้าเป็น 00 หมายถึง เมื่อแสงแดดหมดนะครับไม่มีแสงชาร์จแบตเข้ามา ระบบจะเริ่มทำการจ่ายมาที่ ช่องโหลดจนถึงแบตที่เราตั้งค่าต่ำตัดไว้ก็จะหยุดจ่าย 23 ชั่วโมงหมายถึงให้จ่ายไฟมาหลังจากแดดหมดหลังจากไม่มีการชาร์จ 23 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้า 24 ชั่วโมงคือ จะจ่ายตลอดเวลานะครับจะจ่ายตลอดเวลาแล้วก็จะหยุดจ่ายเมื่อ แรงดันถึงค่าต่ำตัดที่เราตั้งไว้ตัวนี้ตั้งได้ตั้งแต่ 1 00 ถึง 24 เลยนะครับ 20 ก็คือจ่ายตลอดเวลา 20 ชั่วโมงหลังจากแดดหมดนะครับ แต่ถ้าตั้งค่า 24 คือจะจ่ายตลอดไม่ต้องรอแดดหมดนะครับในขณะที่ชาร์จอยู่ก็ จะจ่ายไฟเข้ามานะครับผมก็ตั้งไว้ที่ 24 ชั่วโมงเพราะว่าผมใช้จ่ายโหลดมาทำการตัดเต้า Solid State Relay นะครับ ค่อยต่อไปใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับถ้าแรงดันถึงต่ำตัดไว้ Solid ไม่ต่อหน้าสัมผัส Contact ไม่ถึงก็ไม่จ่ายไฟนะครับ เมนูก็ประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็เมนูนี้คือเมนูชนิดแบตเราก็กดแช่นะครับผมใช้ลิเธียม ฟอสเฟตผมก็เลือกที่ B03 มันสามารถเลือกได้ 3 โหมด B01 แบตตะกั่วกรดและแบตเจลนะครับ B02 แบตลิเธียมไอออนที่เป็นแรงดัน 3.7 โวลต์ B03 ลิเธียมไอออนฟอสเฟตแรงดัน 3.2 โวลต์ต่อเซลล์นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 โหมดผมก็เลือก B03 เพราะผมใช้แบตลิเธียมไอออนฟอสเฟตครับ ตัวนี้เป็นค่าแรงดันนะครับว่าให้ ตั้งค่าของ แรงดันจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อนๆจะตั้งไว้ ว่ากี่โวลต์ให้ถือว่า มี แสงแดดเข้ามาจ่ายไฟเพื่อหยุดการจ่ายโหลดในกรณีตั้งแบบออโต้ไว้นะครับ มันสามารถตั้งค่าได้ตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับ แล้วก็ ตั้งว่าแสงแดดตัวนี้แสงแดด 10 นะครับก็คือเริ่มมีแสงเมื่อสักครู่เป็นแสงแดดหมดที่ 8 โวลต์เมื่อ แรงดันจากแผงถึงที่ 8 โวลต์ระบบก็จะเริ่ม จ่ายไฟมาที่ช่องโหลดในกรณีที่เราตั้งเป็น ออโต้ไว้นะครับ ถ้าแสงแดดมีความเข้มขึ้นถึง 10 โวลต์นะครับ จ่ายไฟเข้ามาที่ช่องแสงแดด โหลดก็จะหยุดจ่ายกรณีเราตั้งค่าเป็น แบบอัตโนมัติที่ช่องจ่ายโหลด ตัวนี้เป็นแบบ short circuit นะครับ จะตั้ง off หรือ on ก็ได้ ตัวนี้ผมยังไม่เห็นข้อแตกต่าง ถ้าเพื่อนๆท่านไหนตั้งค่าแล้วมันมีข้อแตกต่างยังไง ตัวนี้มันตั้งได้ on และ off นะครับ เจ้า short circuit เนี่ย ผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันคืออะไร เพราะว่า ผมลองเปิดและปิดแล้วการใช้งานมันไม่ได้ต่างกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีการทดสอบแล้วก็ ฝากคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆท่านอื่น และผมเองนะครับที่กำลังหาคำตอบอยู่นะครับ โหมดตั้งค่าก็จะประมาณนี้ เมื่อเราทำการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อย ก่อนจะต่อแผงโซลาร์เซลล์หรือจะจ่ายไฟจาก power supply เข้ามาเพื่อเป็นการเซตค่าเราต้อง ถอดสายแบตเตอรี่ก่อนนะครับ เพื่อ ทำให้ Control Charger ดับ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ เพื่อเป็นการเซฟค่าที่เราตั้งค่าไว้ครับเพื่อนๆ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับกับราคาที่สมเหตุสมผล ผมใช้งานแล้วถือว่าชาร์จค่อนข้างนิ่งนะครับ การจ่ายโหลดมาได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ ไม่มีปัญหาเรื่องการ ชาร์จโวลต์เกินตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ในรายละเอียดของวิดีโอไว้ให้นะครับ สำหรับการรีวิวเจ้า SUOER Solar Charger Controller 30 แอมป์ก็จะประมาณนี้ ถ้ามีข้อแนะนำติชมหรือพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาได้เลย ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าว MDIY ด้วย มีอะไรดีๆ มีอะไรใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ เดี๋ยวนำมาอัปเดตอีกเช่นเคย วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ